นี่คือป้ายที่เรากำลังเดินทางไปที่ Victoria Peak ครับ สถานี Peak Tram ครับผมเลี้ยวขวาไปทางนี้นะฮะ เดี๋ยวจะไปดูกันครับว่าขึ้นรถไฟไปดูวิวของเกาลูนและฮ่องกงแล้วเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนครับ
เรากำลังเดินทางไปขึ้น Victoria Peak ครับผมก็คือเป็นเหมือนรถแทรมที่ขึ้นภูเขานะแล้วก็จะเห็นวิวของฮ่องกงแล้วก็ฝั่งเกาลูน
หลังจากที่เราขึ้นมาจากสถานีรถไฟเนี่ยก็ตามป้าย Peak Tram ไปเลย ประชาชนที่กำลังเดินทางไปตามป้ายเนี่ยทั้งหมดอ่ะกำลังจะไปขึ้น Peak Tram ที่นี่ครับ คนเยอะมากแนะนำให้ซื้อออนไลน์มาก่อนนะครับ
โอ้ถึงแล้วฮะ เดินเหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน คนเยอะมาก คนเยอะมากเพราะไม่ได้จองตั๋วก่อน ควรจองตั๋วมาก่อนนะฮะ
เมื่อเราเข้าไปด้านในครับเราจะเห็นเครื่องจักรต่างๆ แล้วก็รูปของชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งไม่ใช่ชาวฮ่องกงนะครับ แน่นอนครับฮ่องกงเคยตกเป็นอาณานิคมของชาวอังกฤษครับ เพราะเขาปกครองฮ่องกงเนี่ยถึง เก้าสิบเก้า ปีครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเขามีอิทธิพลต่างๆ ทุกๆแง่มุมนะครับ จนถึง Victoria Peak นี้ด้วยครับ ด้านบนสุดของ The Peak เนี่ยผู้ปกครองชาวอังกฤษได้สร้างบ้านไว้ข้างบนครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยการสร้างไว้ข้างบนนั้นน่ะ ทีนี้การขึ้นไปเนี่ยเป็นการแบกเกี้ยวแบบจีนสมัยก่อนครับ ต่อมาอังกฤษได้พัฒนาระบบรางนะครับ และได้นำระบบรางเนี่ยมาใช้กับ The Peak ครับ ให้ได้การขึ้นไปอย่างสะดวกสบายนะ เป็นยุคแรกๆของการพัฒนาระบบรางครับ หลังจากที่อังกฤษเนี่ยคืนเกาะฮ่องกงให้นะครับ ก็ The Peak ได้ถูกพัฒนาต่อมานะครับ ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ประชากรเนี่ยมาเที่ยวถึง เจ็ด ล้านคนต่อปีที่นี่นะ ข้างบนครับมีวิวที่สวยงามเห็นเกาะฮ่องกงแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอากาศเย็นสบายครับ สูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อยยี่สิบแปด เมตรครับ สวยงามสุดๆครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ประวัติที่นี่มีประวัติที่ยาวนานมากๆครับ
โอเค โอเคได้ตั๋วแล้วฮะ ครั้งนี้เท่าไหร่
น่าจะสี่ห้า
โอเค
เราจำไม่ค่อยได้เพราะว่าแต่ละครั้งมาไม่เหมือนกัน
มา ลืมเลย ลืมเลย อืม เฮ้ยทัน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  ไม่ทันฮะไม่ทันนึกว่าทัน
ดูแถวที่ขึ้นไปนะครับ แถวขวาเท่านั้นนะครับที่จะถ่ายมุมสวยแถวขวานะฮะแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นตั๋วยืนด้วยนะครับ ลองเลือกดูกันได้ครับ
มาแล้วคนรอเต็มเลย เต็มเลยรอบนี้แหละรอบนี้แหละรอบนี้แหละ มั่วๆเน้นๆครับเราเข้ามาดูคนดูคนดูคนเยอะว่า คนเยอะมากคนเยอะมาก แล้วก็ ดีนะที่เรารออีกรอบเพราะเรารอหน้าประตูเลย
ใช่
มีตั๋วยืนมีตั๋วยืนอยู่ สำหรับใครที่ไม่อยากรอตั๋วยืน อืม เร็วเหมือนกันนะ เร็วเหมือนกัน เร็วเหมือนกันนะ ตอนนี้เขาไว้ให้ดูรางของเก่าฮะ
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครมีกำลังเนี่ยเขามีบันไดให้ขึ้นให้ลงนะ ก็สามารถ save ตังค์ไปได้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทครับ ก็ลองดูครับ แต่ผมเลือกที่จะ ขึ้น tram ครับผม
โอ้มีเมืองแล้ว นี่คือเมืองฮ่องกง วิวสูง ป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ของขายเต็มเลย เหมือนกัน ของขายเต็มเลย เราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมก็จะมีร้านอาหารมีร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบรรดาฟุตโซด้วย อ๋อของเยอะมากครับผมเมื่อกี้เพิ่งต่อแถวเข้าห้องน้ำเสร็จฮะคนเยอะมาก คือผมจะบอกให้ว่าทริคอย่างหนึ่งนะฮะในการขึ้นที่ ตัว Victoria Peak เนี่ยขึ้น tram ขึ้นมาเนี่ย คุณต้องนั่งฝั่งขวานะเพราะว่าฝั่งซ้ายคุณจะไม่เห็นอะไรเลย ฝั่งขวาคุณจะเห็นอย่างเงี้ยเป็นเมือง city นะฝั่งซ้ายคือทึบเห็นภูเขาอะไรเงี้ยเห็นป่านะครับฝั่งขวาเท่านั้น เออ สูงสุดแล้วครับผมของตรง Sky Terrace
นี่คือจุดสูงสุดของ Victoria Peak นะครับผม ฝั่งที่เรายืนอยู่เขาเรียกว่าตรงเซ็นทรัลของฮ่องกงนะ ฝั่งตรงข้ามก็คือเกาลูนครับ ฝั่งเกาลูนมองมาฮ่องกงก็สวย ฝั่งฮ่องกงมองไปเกาลูนก็สวยเหมือนกันครับ สองของวิวเนี้ยสวยมากๆครับ จุดนี้เป็นจุดที่สมัยก่อนนะชาวอังกฤษเข้ามาสร้างบ้านข้างบนนะ แล้วก็เขาถือว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ปกครองเขาเลยสร้างบ้านอยู่ข้างบนนี้ครับ อากาศดีมากๆครับ
จุดนี้คือจุดที่เรียกว่า Sky Terrace ครับผม จุดที่สูงที่สุดของ Victoria Peak ละ คนเยอะมากนะฮะ แล้วก็ เห็นมุมมองของ ทั้งเกาะฮ่องกงแล้วก็เกาะเกาลูนนะ แล้วก็ฝั่งเกาลูนนะฮะ โดยมีทะเลกั้นคุณเห็นไหม ฝั่งนี้คือฝั่งฮ่องกง ฝั่งนู้นคือฝั่งเกาลูนฮะ วิวเนี้ยวิวที่เห็น city view ทั้งหมดเลย ดูสิ ก็ เก้าสิบเก้า ปีของทางอังกฤษเนี่ย ก็เรียกว่า ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเมืองฮ่องกงไปเยอะมาก มีหลายอย่างที่เหมือนที่อังกฤษที่ผมไปเยอะมาก ระบบขนส่งระบบรางนี่คล้ายกันมาก คล้ายกันมากนะฮะ ก็เรื่องของการเมืองนะ พูดถึงวิวแล้วกัน ก็ใช้เวลา enjoy กับวิวนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว แต่มันตกฝั่งนู้นไง ฝั่งนู้นก็จะเห็นวิวที่เป็นพระอาทิตย์สะท้อนกับน้ำแล้วเห็นเมือง
มีเกร็ดความรู้อีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือทำไมฮ่องกงถึงถูกเลือกนะครับ เพราะว่าฮ่องกงเนี่ยสามารถจอดเรือน้ำลึกได้นะครับ เมืองอื่นของจีนเนี่ยไม่สามารถจอดเรือน้ำลึกได้เลยนะครับ ดังนั้นอังกฤษที่ขนถ่ายสินค้าขนถ่ายคนด้วยเรือก็เลยจำเป็นต้องเลือกฮ่องกงครับ แค่เกาะฮ่องกงครับผม
สวยฮะ สวยแล้วแต่ว่าคนเยอะ ถ้าเกิดว่าได้มาฮ่องกงนะ ที่นี่ก็เป็นหนึ่ง เรียกว่า bucket list ที่ต้องมา เป็นหนึ่งจุดมุ่งหมายที่ต้องมาที่นี่ นี่ร้านอาหารวิวนี้นี่ ร้านอาหารร้านนี้นี่ วิวเมืองฮ่องกงเมื่อกี้เลย
เสร็จภารกิจดูวิวครับ
สวยงาม
ดูวิวอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงครับ ถ้าเกิดมาฮ่องกงอย่าลืมมาที่นี่นะครับ Victoria Peak ครับ